สวัสดีครับ ผมช่องอ้ายป๊อบคนดีคนเดิมนะครับ ตอนนี้มารีวิวตั๋วรถนะครับ ก่อนส่งมอบหื้อลูกค้าอำเภอป่าแดดนะครับ รถคันนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขอเปิดตั๋วรถไถตอนนี้เลยนะครับ รถไถดัดแปลงสายเหนือนะครับ ของจังหวัดเจียงฮายนะครับ โดยอู่ช่างป๊อบนะครับ รถคันนี้นะครับ จะเป็นโครงของลุงเพชรนะครับ ครับ แล้วก็ลูกค้าได้นำตั๋วรถนะครับ มาหื้อทางผมได้ดัดแปลงนะครับ พร้อมทั้งล้อเหล็กมานะครับ เรารีวิวตั๋วรอบของตั๋วรถนะครับ ใบดันนะครับ เมตร 20 นะครับ เมตร 20 ทุกกันเหมือนเดิมนะครับ คานหน้าเป็นคานสำเร็จรูปนะครับ ยางสามร่องนะครับ ในสเปคตี้ทำหื้อนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของทางลูกค้าได้เตรียมมานะครับ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง ET 11 แรงกึ่ง 155 เอ้ย 115 นะครับ 11 แรงกึ่ง มันบ่ใค่งาม ผมเลยพ่นสีฝากระโปรงเปิ้นใหม่ ต่อท่อหื้อเรียบร้อยนะครับ ทุกกันนะครับ มีไฟให้สองดวง ส่องผานหนึ่งดวงนะครับ ขับง่ายนะครับ อันนี้เป็นคันเร่งนะครับ นี่คอนโทรลต่างๆ อ่ะ อันนี้พวงมาลัยนะครับ คันเร่งมือกับบิดเอาเนี่ยครับ มีแตรนะครับ นี่เป็นสวิตช์ไฟนะครับ ครับ เบาะนั่ง คอนโทรลวาล์วสองแกน แกนหนึ่งเป็นใบดัน แกนหนึ่งเป็นผานนะครับ นี่ตัวช่วยเลี้ยวสองข้างนะครับ ยางตัวนี้ลูกค้าได้สั่งซื้อเป็นยางบั้ง L นะครับ ขอบ 16 916 และเปิ้นได้ขอซื้อคุบของผมตี้ลองเทสงานใจ๊งานมาแล้วนะครับ เปิ้นขอซื้อไปนะครับ เอาไปใจ๊งาน ผมมีอยู่ก็เลยแบ่งปันหื้อกั๋นไปนะครับ ตอนนี้คุบนี่นะครับ สามารถเปิดฝานี่กว้างได้นะครับ ลูบนะครับ เปิดฝาได้กว้างนะครับ เปิดฝาลูบได้กว้างถึง 2 เมตร 50 นะครับ ตัวคุบกว้างอยู่เมตร 50 นะครับ กระบอกอยู่ด้านบนนะครับ กระบอกไฮดรอลิก บ่โดนขี้เปอะแน่นอน มีหลอดไฟนะครับ หลังคาหุ้มให้เรียบร้อย รอบตัวรถ ฝั่งนี้จะเป็นคลัตช์ คลัตช์กับเบรกอยู่ตี้เดียวกันนะครับ เหยียบไปกึ่งหนึ่ง ก็คือลูกเตะหย่อน และเหยียบเลยจากเบรก จากคลัตช์ไปก็จะเป็นเบรกนะครับ ทำให้รถจอดนะครับ ตัวรถนะครับ FC ท่านใดสนใจเนอะ ผานลูกค้านำมาเป็นผานสองนะครับ แล้วผมก็ซื้อด้างใหม่มาใส่หื้อหนึ่งตั๋ว เปลี่ยนใบผานใหม่นะครับ ทำเป็นผานสามนะครับ ส่วนล้อเหล็กตี้ลูกค้านำมานะครับ มันเป็นขอบ น่าจะขอบ 27 นิ้วนะครับ ตัวนี้มัน 17 เล็บ โดยรถทั่วไปจะขอบ 26 นิ้วนะครับ 16 เล็บนะครับ แล้วก็ได้เชื่อมเหล็กปิดถอยนะครับ กันจมนะครับ ถอยในนาน้ำได้นะครับ ในสเปครถนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงานนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับ อู่ช่างป๊อบนะครับ อยู่จังหวัดเจียงฮายนะครับ บ้านห้วยเจริญ ตำบลแม่ข้าวต้มหลวงนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย เบอร์โทรสอบถามได้ตี้ 088-1380374 ครับ ตัวนี้ถึงจะบ่มีไดสตาร์ทนะครับ แต่ผมได้ใส่แบตเตอรี่ทำระบบไฟให้แล้วนะครับ นะครับ ใส่แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์หนึ่งก้อนนะครับ ใส่แตรใส่ไฟนะครับ เต็มออปชั่นนะครับ หรือจะออปชั่นเพิ่มกว่านี้ก็แล้วแต่มาตกลงอู้กันนะครับ ว่าจะให้ผมสร้างรถออกมาในแบบใดนะครับ ขอจบคลิปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ